เป็นใคร
ดิ เอาผมก็เป็นเด็กน้อยประชาวัยรุ่นนี่ล่ะ
มึงอย่า
เอา
บ่ครับบ่บ่ดี
โว้ยบ่ดีๆก็ได้
บ่ดีบ่ดีครับผม
เอาเอา
โอ้ผิดบ่ครับผิดบ่
เฮ็ดจังซี่ผมผม
ผิดบ่
ผมมันนี่เด้
พ่อมึงไปเปลี่ยนซะ
เปลี่ยนอยู่ครับผมสิเปลี่ยนอยู่
เออผมรู้เรื่อง
แต่ว่าจะมาเฮ็ดจังซี่ผม
ไม่ต้องมาถ่ายกูหรอก
บ่มันเฮ็ดทรัพย์สินทรัพย์สินผมเสียหายเด้
บ่ทรัพย์สินผมจะหายเนาะ
เสียหายอะไร
เนี่ย
เสียหายอะไรมันถ่ายให้อยู่เนี่ย
คุณ หัวหน้าปัดโทรศัพท์ผมตกอ่ะ
เอาไม่ละ
ทรัพย์สินผมเสียหายเด้ครับ
โอเค
เอาผมประสาทผม
ทำซะไปทำให้มันถูกต้องตามกฎหมาย
ผมสิเปลี่ยนอยู่ แต่ว่าปัดโทรศัพท์ให้หยัง
ผมรู้เรื่องอยู่ ตะเกียบคุณน่ะจับ
ได้รับหาแล้ว
นั่น
ผมแค่ไทยซื้อเป็นแค่หลักฐานเนาะ
เดี๋ยว คือบอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปียกเงียบคือว่าคือว่าซาซาครับ
อยากดังใช่ไหม
ไว
ไม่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 ก็ไม่
้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เท่าไหร่นะครับ นั่นแหละ
บอกหัวหน้าคือปัดโทรศัพท์น้องผมตก
เออ
คือถ่ายทำไม
เอากระไทยเดี๋ยวหัว
เนี่ยไทยซื้อเป็นแค่หลักฐานเนาะ
เออ
หัวหน้าคือว่าซาเนี่ยครับคำบอกเมีย
เอาฟัง ไปเปลี่ยนให้มันถูกต้อง
อ้าว
โอเคครับ อันอันนี้ผมรับทราบแล้ว
เออผมเข้าใจอันนี้ผมเข้าใจ
นะนี่นี่แค่ตักเตือนนะ
แม่ครับ อันนี้หัวหน้าเพิ่นบอกแล้วว่าสิกลับบ้านเนาะ
ตอนนี้เรายังไม่จับนะ
ครับผม
โอเคเนาะครับ
โอเค
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นปัดโทรศัพท์น้องผมตกแหม่
ไปทำให้มันถูกต้องเข้าใจบ่ โอเค
หาหัวหน้าครับเพิ่นปัดโทรศัพท์น้องผมตกแหม่
ไปทำให้มันถูกต้อง
ครับผม
บอกเพิ่นแน่ท่าน
โอเค
ครับ
เพิ่นผมหูอยู่เพิ่นอาการมันเป็นยังไงบอกเพิ่นแน่
แล้วอย่าวันหลังอย่าให้เจอครับผม ถ่ายทะเบียนรถเธอด้วย
บ่สั้นผมล
เอาผมถ่ายมึงแล้ว
บ่สั้นผมเอาลงเด้
อ่ามาถ่าย
คันมาบอกเพิ่นผมเอาลงเด้
เอาเนี่ยผมถ่ายมึงแล้วเดี๋ยว
อ่ามาถ่ายเธอไม่
เอา
ผม
ถ่ายทะเบียน
ผมถ่ายมึงแล้วเดี๋ยว
ผมเป็นยูทูบเบอร์เด้
เอาผมถ่ายมึงแล้วเออ
ผมเอาลงเด้ผมเป็นยูทูบเบอร์เด้
แล้ววันหลังจะให้เจอนะ
ครับผม
โอเค
ถ้าว่าเป็น
กันหัวหน้าบ่ไปผมผม
บ่ถือ
โอเค ไม่เป็นไร
ได้มาปั่นโทรศัพท์มึงดิบ่ได้ดอก
ผม
มันก็ไม่ได้เสียหรอก
มันว่าเสียดอกมันแตก ผมเป็นยูทูบเบอร์เด้ผมเอาลงเด้
ลองมึง
ผมผมเอาลงเด้ผมเอาลงเด้
อยากเป็นพลเมืองที่เลวร้ายใช่ไหม
กลับก็ได้
โอ้ยหัวหน้าโยงสั้น
กูเด้บอกกูมึง
หัวหน้าหัวหน้าปัดตัวซ้ำน้องผมกับผิดแล้วทรัพย์สินผมเสียหาย
อยู่บ้านไหนครับ
บ่ยบ่เกี่ยวกันดอก
อยู่บ้านไหนครับ
บ่เกี่ยวดอกบ่เกี่ยวดอก
อยู่บ้านไหนครับ
กลับบ้านไป
ครับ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 
ครับพี่
พี่มือพี่มือทั้งหมดครับ
อยู่บ้านไหนครับนี่
อยู่อินดานี่แหละครับ
อีนาอยู่บ้านไหนครับ
ไป
ไอ้เดี๋ยว
อยู่บ้านไหนครับ
มันปัดตัวทำน้องผมตก
เออชะมันไปพากระปัด